เปิดคำทำนายสามราศีเตรียมตัวให้พร้อมก่อนสิ้นปีมีข่าวดีชีวิตรุ่งโรจน์โชคลาภพารวยลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับวันนี้กระผมขออนุญาตยกคำทำนายของหมอช้างที่ท่านได้ทำนายไว้ว่าคนที่เกิดสามราศีนี้ในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เตรียมตัวขยับขยายการงาน การเงิน ครอบครัว วางแผนรับปีใหม่ ท้องฟ้าเปิดรับความราบรื่น จะมีราศีใดบ้างนั้น เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ราศีแรกเลยก็คือ ราศีกรกฎ เป็นช่วงที่สบายใจได้ ไร้ปัญหาดวงดาวร้ายๆ เหมาะกับการเตรียมตัวเรื่องงานใหม่ๆรวมถึงขยับขยายครอบครัวด้วย สอง ราศีธนู พายุปัญหาคลี่คลาย ท้องฟ้าเปิดรับความราบรื่น สามารถใช้เวลาปลายปีนี้ คิดวางแผนการลงทุนที่โดดเด่นในปีนี้ได้ และ สาม ราศีกัน ดวงมีโอกาสก้าวหน้า ขยับขยายเรื่องการเงิน ในปลายปีนี้จะมีจังหวะของการเจรจาติดต่อที่ดี ช่วยต่อยอดถึงปีหน้าได้โดยก่อนหน้านี้ได้เปิดคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรายละเอียดดังนี้ ชาวราศีกรกฎดวงมีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย และช่วงเวลานี้ก็เหมาะมากๆสำหรับการเตรียมวางแผนในเรื่องของปีหน้า เพราะว่าข่าวดีก็คือดวงดาวร้ายๆจะไม่ค่อยเข้ามา ดังนั้นแล้วในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ก็ให้สบายใจได้ว่าชีวิตของท่านนั้นเริ่มจะมีความมั่นคงเข้ามา ทั้งในเรื่องของการงานก็ดี อุปสรรคต่างๆก็ลดน้อยลง และช่วงเวลาแบบนี้ใครที่จะตั้งใจลงทุนก็ดี ขยับขยายธุรกิจใหม่ๆก็ดี ให้เตรียมตัวไว้นะ เชื่อว่าปีหน้านี้โอกาสดีๆ ดวงดาวดีๆหลายดวง รอชาวราศีกรกฎอยู่ ทำให้มีจังหวะ มีความก้าวหน้า มีสิ่งดีๆรอท่านอยู่เพียบ รวมถึงใครที่ตั้งใจอยากจะมีลูก มีสมาชิกใหม่ การขยับขยายครอบครัวก็เป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับ มาต่อกันที่ราศีธนูเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่อยู่ในกลุ่มที่ดวงกำลังมีโอกาสขยับขยาย และการเตรียมตัวสำหรับรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ด้วย โค้งสุดท้ายของปี พายุต่างๆเริ่มคลี่คลายทำให้ราศีธนูนั้นเหมือนกำลังอยู่ในช่วงท้องฟ้าเปิดอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จนะครับมีความราบรื่นหรือว่าจะเป็นการวางแผนต่อยอดการค้าขายต่อยอดธุรกิจในปีหน้าจังหวะดวงดาวเป็นโอกาสที่ดีบอกใบ้นิดหนึ่งนะครับว่าราศีธนูปีหน้าดวงมีโอกาสเรื่องการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆเยอะดังนั้นให้สบายใจว่าท่านสามารถคิดวางแผนเดินหน้าต่อทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวแถมส่งท้ายปีนี้ใครที่ชอบลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงหน่อยก็เป็นราศีที่มีลุ้นเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะเดือนธันวาคมก็จะเริ่มส่งผลตอบแทนที่ดีนะครับและสุดท้ายคือราศีกันซึ่งก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่มีโอกาสขยับขยายเรื่องการเงินเป็นราศีที่อาจจะเตรียมตัววางแผนการเงินและที่สำคัญไม่ต้องรอถึงปีหน้าในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจังหวะดวงการเงินส่งผลดีใครที่ติดขัดมีปัญหาเรื่องหนี้สินอาจจะเคลียร์กันได้ใครที่อยากลงทุนก็จะมีข่าวดีเข้ามาหรือแม้กระทั่งการเจรจาติดต่อเซ็นสัญญาก็จะมีข่าวดีรวมถึงชาวราศีกันที่วางแผนที่จะขยับขยายครอบครัวมีสมาชิกใหม่มีลูกแต่งงานมั่นหมายเตรียมตัวไว้เลยนะครับปีหน้าเป็นปีที่มีข่าวดีซึ่งจะมีหลายเรื่องรอท่านอยู่แน่นอนและในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้อะไรที่ตั้งใจไว้เรื่องการงานเรื่องของตำแหน่งก็ตามเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะทยอยมีข่าวดีเข้ามาการได้รับความเมตตาความช่วยเหลือที่ดีและยังเป็นสิ่งที่จะส่งผลดีต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าเลยทีเดียวเมื่อท่านรู้แล้วว่าดวงของท่านนั้นกำลังจะดีเรื่องการงานกระผมเลยอยากเสริมวิธีการทำบุญที่จะส่งเสริมด้านการงานทำแล้วเจริญก้าวหน้าเติบโตแบบก้าวกระโดดให้ท่านได้ลองทำกันนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ควรใส่บาตรหรือถวายพระด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนและทำบุญด้วยสิ่งของที่เป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์นั่นก็คือแสงสว่างอย่างเช่นตะเกียงจุดธูปที่อยู่ตามวัดไฟฉายน้ำมันก๊าซอย่างนี้เป็นต้นและควรบูชาหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดาวนั่นก็คือพระปางถวายเนตรพระแก้วมรกตพระศิวะเจ้าพ่อกวนอู โบสถ์ เจดีย์ต่างๆด้วยส้มหรืออินทผลัมพร้อมดอกไม้สีแดงจะส่งเสริมยศถาบรรดาศักดิ์ให้รุ่งโรจน์ลดอุปสรรคและสะเดาะเคราะห์ด้วยการปล่อยปลาเพื่อเพิ่มโชคลาภใหม่ๆสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์การบริจาคเงินทำบุญบริจาคน้ำดื่มทำบุญกับเด็กและคนชราเป็นต้นควรบูชาหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระโพธิสัตว์กวนอิมบูชาด้วยกล้วยหรือสับปะรดก็ได้พร้อมดอกมะลิพวงมาลัยดาวเรืองจะช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาลดอุปสรรคและสะเดาะเคราะห์ด้วยการแจกทานทำบุญลงศพสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารควรทำบุญด้วยสิ่งของที่เป็นตัวแทนของดาวอังคารนั่นก็คือเครื่องเวชภัณฑ์ต่างๆเช่นยารักษาโรคอย่างนี้เป็นต้นนะครับควรบูชาหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระปางไสยญาติหรือพระพิฆเนศด้วยข้าวขนมอร่อยๆหรือเผือกมันฟักทองหรือดอกดาวเรืองจะส่งเสริมให้การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และควรปล่อยปลาเพื่อเพิ่มโชคลาภอีกด้วยสำหรับท่านที่เกิดวันพุธควรบูชาหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเจ้าพ่อเสือด้วยเนื้อหมูหรือท้าวเวสสุวรรณโนด้วยไข่ต้มบายสีและดอกกุหลาบสีแดงจะส่งเสริมให้การงานประสบความสำเร็จค้าขายมีกำไรร่ำรวยควรสะเดาะเคราะห์ด้วยการปล่อยปลาดุกปลาไหลจะโชคดีนะครับและสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีท่านควรทำบุญใส่บาตรด้วยข้าวหอมฟักทองเผือกมันในวันพฤหัสบดีหรือทำบุญด้วยสิ่งของที่เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสอย่างเช่นผ้าไตรจีวรพระพุทธรูปหนังสือตำราต่างๆอย่างนี้เป็นต้น ควรบูชาหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระพุทธชินราชพระพุทธโสธรหลวงพ่อโตท้าวมหาพรหมด้วยมะพร้าวอ่อนพร้อมด้วยดอกแคขาวหรือดอกดาวเรืองจะส่งผลให้การงานของท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และควรสะเดาะเคราะห์ด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิถือศีลกินเจ ในวันพฤหัสบดีเพื่อเพิ่มโชคลาภสิ่งสำคัญต้องจัดบ้านให้น่าอยู่และห้ามพูดจาหยาบคายทะเลาะขัดแย้งกันภายในบ้านถือเป็นการขัดลาภยิ่งนักสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ควรทำบุญด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์หรือละเว้นชีวิตผู้อื่นเพื่อแก้ไขอุปสรรคต่างๆหมั่นทำบุญใส่บาตรด้วยอาหารมังสวิรัติหรือกล้วยแต่ต้องปรุงเป็นอาหารเสียก่อนนะครับโดยให้ท่านไปทำบุญในวันเสาร์หรือทำบุญด้วยสิ่งของที่เป็นตัวแทนของดาวศุกร์คือผ้าไตรจีวรเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายรองเท้า ควรบูชาหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระปางรำพึงเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่อุมาเทวีด้วยข้าวพร้อมนมและดอกกุหลาบจะส่งผลให้การงานราบรื่นปราศจากศัตรูและควรสะเดาะเคราะห์ด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิถือศีลวิปัสสนากรรมฐานเพื่อเพิ่มโชคการเงินและผู้อุปถัมภ์สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านควรทำบุญด้วยสิ่งของที่เป็นตัวแทนของวันเสาร์อย่างเช่นร่ม ชาดหลังคาห้องน้ำศาลาโบสถ์วิหารยกช่อฟ้าอย่างนี้เป็นต้นควรบูชาหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระปางนาคปรกพระนารายณ์ด้วยพวงมาลัยหลายสีจะส่งเสริมด้านการงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และควรสะเดาะเคราะห์ด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาทุกชนิดเพื่อเพิ่มโชคลาภนั่นเองลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ